เป็นตัวแทนประกันนะครับผมเนาะมันดียังไงทุกท่านครับเนี่ยมันจะดีอย่างเงี้ยทุกท่านดูหัวว้ายหัวไปแล้ว นี่ครับทุกท่าน เราก็อยู่จันทร์เนาะวันนี้อ้าวไม่ใช่อยู่จันทร์อยู่ระยองนะครับผมเนาะก็ชีวิตมันอิสระครับมาเป็นตัวแทน เราทำงานได้จากทุกที่เนาะ แต่ว่าที่นี้ไม่ค่อยดีดูครับมันมันปัดผมนะฮะ เนี่ยแล้วถ้ามันอยู่อยู่ที่ไหนเราก็ทำขายประกันออนไลน์ได้นะครับผมเนาะไปต่างประเทศต่างประเทศเราก็ตอบลูกค้าได้เราก็สมัครผ่านแอปพลิเคชัน คิว ได้นะครับผมเนาะอยู่ fwd ก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะท่านทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ อยู่ที่ไหนบนประเทศไทยหรือบนโลกนี้เราก็สามารถขายประกันได้ขอให้ลูกค้าเนาะอยู่ในเมืองไทยนะครับผมตัวเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับผมเนาะก็มันก็จะมีอิสระเรื่องของการใช้ชีวิตนี่แหละท่าน อาก็อยู่ในธุรกิจมาประมาณห้าเข้าปีที่หกก็ สิ่งหนึ่งที่ที่ทำให้ไม่ออกจากธุรกิจนี้ก็คือเรื่องของอิสรภาพอาร์ตมีเวลาอยู่กับครอบครัว อาร์ตมีเวลาอยู่กับ หมาน้อยเนาะอาร์ตอาร์ตเลี้ยงหมานะครับผมเนาะก็มีเวลาอยู่กับเขาแล้วก็ มีเวลาได้อยู่กับพ่อตาแม่ยายที่อยู่ที่ขอนแก่นนะครับผมบ้านแฟนก็จะอยู่ขอนแก่นก็เรามีเวลาที่จะ ดูแลท่านครับผมเนาะเพราะท่านก็อายุเยอะแล้วก็แม่อาก็อยู่กรุงเทพเราก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วเราก็คอยดูเนาะทั้งหมดทั้งมวลแล้วอาชีพตัวแทนประกันมันให้อะไรได้เยอะมากๆเพื่อน เงินทองอิสระเวลานะครับผมเนาะ นี่ยังไม่รวมถึงกัลยาณมิตรต่างๆที่ได้เจอได้พบได้เจอนะครับผมเนาะเป็นกัลยาณมิตรที่ส่งเสริมกันให้ความรู้กัน cheer up กันนะครับผมไม่ไม่มีแบบมาแทงข้างหลังกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะงดงาม นะฮะในมุมของอาร์ตนะครับในมุมของอาร์ตนี่ดูทะเลนะท่าน ธุรกิจนี้มันสวยงามได้ทั้งเงินได้ทั้งมิตรภาพได้ทั้งเวลา ได้อยู่กับคนที่เรารัก <coughs> ได้ทุกอย่างด้วยยังไงก็ อยากให้ท่านลองเปิดใจนะครับผมแล้วก็ลองเปิดใจกับการทำตลาดออนไลน์มันช่วยทุกท่านได้เยอะนะครับผมมันทำให้เราไปได้ไกลกว่าที่เราคิด นะแต่ว่าเราก็ต้องลงทุนหนักหน่อยลงทุนเรื่องของการเรียนลงทุนเรื่องของการทำลงทุนเรื่องของเวลา นะครับทำออนไลน์มันขี้เกียจไม่ได้เพื่อนมันทำออนไลน์มันขี้เกียจไม่ได้นะผมเนาะเหมือนที่คำที่อาร์ตตอนนี้ชอบคำนี้มากคำของคุณกิฟต์คืออยู่นิ่งๆเหมือนกลิ้งถอยหลัง นะผมเนาะอยู่นิ่งๆเหมือนกลิ้งถอยหลังเด็กใหม่เข้ามา เขาขยันทุกท่านครับเด็กใหม่เข้ามาขยันเด็กเจนใหม่นะผมนะอายุต่ำกว่าสี่สิบเนี่ยอย่างพวกอาร์ตเนี่ย มันบ้ามันโหดมากมันทำการตลาดแบบ สุดยอดไปเลยทุกท่านครับแบบใส่เต็มกันมากนะแล้วก็ประสบความสำเร็จกัน แทบจะทุกคนที่ที่เดินตามตามกันมาเนาะใช้วิธีเดียวกันเนี่ยมันมันสำเร็จได้ทุกท่านครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ว้าวเลยแหละนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนาะลองดูนะครับโหมืดเลยครับอยู่นี้ อยากให้ทุกท่านลองดูลองเปิดใจนะครับผมเนาะแล้วก็ใครอยากศึกษาออนไลน์ก็ตามตามกันไว้นะครับผมนะตามตามในเพจกันไว้นะครับนะก็มีลงเรื่องของคอนเทนต์ของการทำออนไลน์สม่ำเสมอเนาะทุกท่านแล้วก็ตัวแทนใหม่ที่อยากจะเข้ามานะครับผมเนาะอาร์ตก็รับทีมนะฮะรับทีมมันก็จะเป็นทีม ออนไลน์สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถามว่าทำไม แปดสิบ พี่อาร์ตเราไม่ใช่ทีมออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ เราต้องรู้จักการ adapt ครับทุกท่าน ออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับผมแต่ว่าบางครั้งลูกค้าอยากเจอ บางครั้งลูกค้าอยากพบ บางครั้งลูกค้าเคสใหญ่ครับผมเนาะอยากจะพบจะเจอเราท่านมันก็หลีกเลี่ยงของการไปพบไม่ได้เนาะ อย่าหวังแต่ว่าจะขายออนไลน์อยู่บ้านไม่ออกนอกบ้านเลยทุกท่านมันก็มันก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านมันก็ลูกแล้วแต่ลูกค้าอยากจะเจอหรือไม่นะครับผมเนาะก็อยากจะฝากไว้นะครับผมเนาะ อาชีพเราอาชีพตัวแทนประกันนะครับ อิสระครับอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ริมชายทะเลนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับผมเนาะการตลาดออนไลน์กับอาร์ตภูวรานนะครับผมเนาะอยู่นิ่งๆเหมือนกลิ้งถอยหลังครับ สวัสดีครับ